ตรงนี้เป็นสถานที่ที่จะทำพระอุโบสถนะครับ วัดตามุมเวฬุวนาราม วันนี้ เขามีงานพระป่านะครับ สร้างพระอุโบสถ จะมาถ่ายบริเวณรอบๆให้ได้ชมกันนะครับ นี่ครับ สร้างพระพุทธรูปไว้แล้วครับ แต่ยังขาดทุนทรัพย์อีก จำนวนมากนะครับ อุโบสถถึงจะสำเร็จไปได้ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านใดที่มีจิตศรัทธา ในพระพุทธศาสนา อยากมีพื้นฐานรากฐานที่มั่นคงก็มาร่วมบุญกันได้นะครับ ผ้าป่าสามัคคี ที่วัดตามุมเวฬุวนาราม ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ อันนี้เป็น สถานที่ที่จะสร้างพระอุโบสถนะครับ บริเวณรอบๆครับ ก็ยังขาดทุนทรัพย์อีกเยอะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านใดมีจิตศรัทธา อยากจะร่วมบุญ หรืออยากจะมาทำด้วยตนเองก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาได้ครับ ที่วัดตามุมเวฬุวนาราม ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับ สถานที่บริเวณรอบๆ ยังต้องถมดินเทคาน ยังต้องทำอีกเยอะนะครับ เพื่อรากฐานที่มั่นคงของชีวิตนะครับ ใครอยากมีรากฐานพื้นฐานที่มั่นคง ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ร่วม ทำบุญกันได้ ครับ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ พระสงฆ์จะเกิดได้ก็เพราะ ต้องมีพระอุโบสถนะครับ ถึงจะบังเกิดขึ้นได้ในพระพุทธศาสนา เป็นสถานที่เดียวที่พระสงฆ์ท่านจะเกิดขึ้นมาได้ ถ้าไม่มีอุโบสถก็จะบวชพระไม่ได้นะครับ ถ้าเราได้สร้างได้ร่วมบุญกัน ก็เหมือนได้ สะสมบุญไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีพระมาบวชมาอะไรเราก็ได้บุญได้กุศลเหมือนบ้านเช่านะครับ เราก็เก็บผลบุญตรงนั้นไป เป็นการสร้างที่ยิ่งใหญ่นะครับ การสร้างพระอุโบสถ ยังขาดทุนทรัพย์อีกเยอะนะครับ ท่านใดมีจิตศรัทธาก็ขอเรียนเชิญนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่วัดตามุมเวรุวนาราม ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับก็ขอถ่ายให้ดูรอบๆ
ที่เกิดขึ้นมาได้นี้ก็คือชาวบ้านในสถานที่นี้เป็นคนช่วยกัน
ครับใช่ครับ
ก่อสร้างขึ้นมาครับ
ชาวบ้านช่วยกันครับ แต่ว่ายังขาดเงินนะครับ ขาดทุนทรัพย์นะครับ ที่จะมาสร้าง ใครสนใจอยากจะชมอยากอะไรก็ชมได้นะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ สร้างบารมี วัดคีรีบัววนารามนะครับ ทางช่อง YouTube ก็ติดตามได้นะครับ แต่อันนี้เป็นสถานที่บ้านเกิดของเจ้าของช่องนะครับ อยู่ที่วัดตามุมเวรุวนารามครับ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นวัดที่บ้านนะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ